ทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง
ขอ หัวเลยนะหลวงตาเพิ่น
มโนกัมมังปณิทิเต
ขอหัวเพิ่นแง่ๆเนี่ยเคลียร์เลยผมโลนะเพราะมันหมานเนี่ย
ป ทักขินานิกัตวานลพัน
เพราะหลวงพ่อว่า แมวหาไม่ใหม่จะได้ผัวผู้คนโสดจะบ่ได้แล้วมัน
เต ปาทาคีเนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัต
เอาก่อนเลยแหละ
ยังหัวไต่บ่ได้ตัวนาย
มันโลกดับไหม ถูกก็ท่านอีกจุดอยู่ได้แต่ถูกก็ดีอยู่ได้ โอ้ยมารับมาลองเอาเด้อเด้อ
เขาเอาบ้าง
เอารับเอาลูกเอาข้าไข่เจ็บไปถิ่มทั้งประเทศน้ำลูกน้ำปลาน้ำดงหมดแล้ว ใหญ่มากไกลบ้านไกลเมียงหารักสมรักษาลูกหลานที่ดีไม่แห้ง พอการเม่นหายลูกข้าไข่เจ็บก็ยังให้มีมากไกลมาก ไกล เย็นอยู่ดีไม่แห้งทุกคน เทียนมันติดบ่ได้ดอกเพราะว่ามัน
จุดธูปจุดธูปก็
ประเพณีบ้านเฮาเพิ่นมาแต่งมาแจกให้กินจังซี่ล่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่มารับมาลองเอา
ในช่วงเดือน สุดท้ายแล้วเดือน
สุดท้าย
ปลายเดือน5ครับมื้อนี้ก็มื้อดับครับ
ไปไหนก็ให้รอดปลอดภัยเด้อ
สวดมนต์ตักบาตร บ้านครับ
ให้รอดปลอดภัยทำมากับ
นี่เพิ่นก็เฮ็ดกระทง
ความปรารถนาเด้อนี่แหละเพียงคนงามๆไปเลยได้เอาก็กี่ไล่ๆไว้บ้านเฮานี่แหละ
ให้ เจ้ากรรมนายเวร
ดีๆไม่แห้งอยู่เย็นเป็นสุขไปแสนหกแสนเงิน500,000
ตอนใดบ่ดีก็ไปครับ
ได้นี่
เอาไป
กำลังกระทงนี่แหละ
กระทงเพิ่น
ที่ถ้าดีๆก็เข้ามา
ดีๆที่เขามาปีใหม่
ปีใหม่ของ
สิ่งดีๆงาม
ไทยเฮาสงกรานต์นี่แหละครับนี่เป็นมื้อสงกรานต์
ปลอดปลอดภัย ไปทำมาค้าขึ้นลูก
สิ้นปีเก่า
ตักบาตรครับ
ลูกวัดยังไงก็ไปบ้านไปซองจะเด้อ
โควิดมาหาสาวทุกโรคโควิด
หายไป
โรคภัยไข้เจ็บก็ อันใดบ่ดีก็ไปครับ
ร้านก็เอาของงามๆเปลี่ยนจะแลกจะไปเลยล่ะ
เอาเด้อบัดนี้
เอาของบ่ดับบ่ดีไปหมดเอาของ
เอาของดีๆกลับมาคืน อันที่บ่ดีเอาไปถิ่มไว้อื่นบ่ต้องเอาไปใส่เอาไปถิ่มไว้อื่น
มาวนเวียนอยู่น้ำบ้านน้ำซอง
หามาไปโลด
เอา
กันเป็นจังไดล่ะกัน
โอ้ มันรับเอาไปโหลดไปมืดโหลด ไปหมดเลยเด้อเอามารับเอาไปบ่กินลูกที่โลไปโหลดอ้าวบัดนี้ไปบัดนี้ อ๋อมารับเอาไปกินลูกที่โหลดไปเลยลูกที่โหลดมากินไปโหลดอ๋อบัดสิ่งไหนบ่ดีก็กินไปหมด โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายเอาไปหมดโลด
มันอยากอันนี้น้อยอยากลงไปกับเลยเนาะ เอา มันใหม่กว่าเธอเลือหนาเขาอีก อยู่ในกันในกันติดทางให้ โอ้ยมีทะเลเนาะมันอยู่ไกลทะเลเนาะ ใส่โอ้คนเมียนสีอยู่มาดังมันมา
มีคิวมีจมูกเบิด
แล้วมันจะเป็นเด็ดปี ไม่ใช่ว่า
ไทยเอาไทยเอา นี่อยู่เป็นสูตรบัน
ต่อไป
อ๋อมีแต่ของ
เธอแม่มาตั้งหน้าอาหารไหมน้องตั้งหน้าอาหารทางกลาง เป็นอย่าง นั่นอะไรจักสั้นเจ้า เก็บจังไรเป็นถิ่น
เอาบักขามหวานเธอก็บ่แกะให้เรา
เราก็สิแกะกินเองอยู่ดอกเราก็สิสำลิด
บ่แกะให้เราเว้ยก็แกะได้กันโยนใส่
เราบุญหลายเราก็สิแกะเอา
ก็เราบ่มีเขียวเนาะ
เราเท่าไรแล้วบ่ไม่เข้า
ยืมน้ำล้าง
ให้หลวงตาเฮาขยะ เอาเปียกแห้งย่านหนาวอีกนะครับ ย่านหลวงตาหนาว ครับ สง ครับ มือสงเท้าเพิ่นกาก้วงจาก ครับกับเป็นบุญแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับนั่นครับ ครับสงไอ้คนเฒ่าเพิ่นก็บ่เป็นหยังดอกผู้ใหญ่บ้านพระท่านเฒ่าดอกสงไอ้คนเฒ่าเพิ่น ผู้ใหญ่บ้านพระท่านเฒ่า สงไอ้คนเฒ่าเพิ่นซะครับ กับหลวงตาเฮานี่แหละสงไอ้เพิ่น ขอขมาลาโทษ แนวใดเฮานี่กะอายุอวยพรอวยพรให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนได้เป็นร่วมพูดร่วมใจ ให้ลูกให้หลานชาวบ้านที่จำปาของเฮาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ของเฮานะครับ ได้รับแต่สิ่งดีๆ ในชีวิตของเจ้าของและก็ในครอบครัวของเจ้าของและในชุมชนของเฮาครับเฮ็ดแนวใดไก่มันได้สมความมาตรปรารถนา ในครอบครัว เฮ็ดแนวใดไขมันได้สมความมาตรปรารถนาในชุมชนของเฮาให้สำเร็จลุล่วงนะครับ ไปครับ มันสิขาดไขมีต่อนะครับให้ได้มาเทมาคือสายน้ำนะครับแล้วก็เย็นเย็นใจฮ้อนอกฮ้อนใจฮ้อนกายให้เย็นคือน้ำแล้วก็หอมอีกนะครับนี่แหละครับก็คือวัตถุประสงค์นะครับที่เฮาได้ จัดประเพณีวัฒนธรรมนะครับ สรงน้ำ ครับพระหรือว่า รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนี่แหละครับเพื่อ จะได้เป็นสิริมงคล ในตัวของเราก็ดีในครอบครัวของเราก็ดีในชุมชนของเราก็ดีนะครับครับก็ถือว่าเป็น บุญมหาศาลนะครับ ครั้งหนึ่งครั้งละที่ปีละเทือเราได้มีโอกาสนะครับได้ร่วม กันสรงน้ำ พระคุณเจ้าสรงน้ำคนเฒ่าคนแก่นะครับฉะนั้นก็ถือว่า ครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ บางหมู่บ้านเขาเจ้าตักบาตรบ้านเขาเจ้ากับประเทศคือเฮานะครับครับเขาเจ้าจัดก่อนเฮาปีนี้เขาจัดใจสงกรานต์เขาก็เลยมีโอกาสนะครับ เขาเลยมีโอกาส ได้สรงน้ำ พระสงฆ์ของเฮาสรงน้ำพระพุทธรูปของเฮาครับแล้วก็สรงน้ำ รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเนาะครับปีหน้าถ้าโควิด หายออกจากประเทศไทยเมืองไทยเฮาก็คงจะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับองค์กรใดก็จัดบ่ได้สั่งยกเลิกสั่งหยุดนะครับการจัดงาน บุรีรัมย์เขาก็เตรียมการไว้ลงทุนไป หลายร้อยล้านนะครับก็ยกเลิกบ่ให้จัดนะครับ ครับบ่ให้จัดนะครับสาเหตุจังใดเมื่อมาตรการของทาง รัฐบาลออกมาของทางจังหวัดออกมาก็ต้องทำตามนะครับเนาะหลับเพื่อ ครับป้องกัน โรคระบาดนะครับโควิดนะครับเนาะ